สวัสดีครับ
ทำไม เหรอ
แปดโมงเช้าวันอาทิตย์นะครับผม
ผมไม่ได้ปวดอะผม
วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด
ไม่รู้ว่าวานใครวางยา
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่สนามสิงห์ปาร์คขอนแก่นนะครับ วันนี้เราเล่นกันเหมือนเดิมนะครับ ทีมจับคู่กับโปตัวนะครับ ต่อให้เขา
เป็นคนที่ยี่สิบเอ็ด
พาห้า
พาห้าต่อหนึ่งพาสี่ต่อสอง
พาห้าต่อหนึ่งพาสี่
มือสอง
พาสี่ต่อ พาสี่ต่อครึ่งเหรอ เอ้ย พาสี่ต่อหนึ่งมือสอง พาห้าก็ต่อ
ทีมทีมใช่ไหม
พาห้าต่อหนึ่งมือสอง
พาห้าต่อหนึ่งมือสอง
พาสี่ต่อหนึ่งมือสอง หนึ่งหลุมเหรอ ข้างละหนึ่งหลุม
เออใช่
โอเค เรามาเล่นที่หลุมสิบนะครับผม
มาแล้วเอาลูกใหม่
เรามาดูบรรยากาศหลุมสิบก่อน หลุมสิบ
ได้
แฟร์เวย์กว้างขวางมากเลยเมื่อเทียบกับเมื่อวานนี้ โดนพื้นก่อนนิดนึงนะครับ แต่ลูกโอเค แฟร์เวย์นะครับ ทางด้านขวาของเนินตรงกลางแฟร์เวย์นะครับ สวยไหม ไปทางไหนอะ กลางแฟร์เวย์สวย ตกสายปะวะ เราต้องเล็งทางไหนครับแคดดี้
กดซ้ายขวาข้างกรีนเลยค่ะ สวยเลยค่ะลูกนี้
ร้อยสิบแปดหลา pitching ครับตามลม
ตามลมนะคะนาย
อืม
ขวาธงนิดหน่อยนะคะ
ได้
เบาหยุด โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะนาย
ขอบคุณครับ ไปอยู่ซ้ายธงนะ แต่ไม่รู้ไกลไหม
จ้ะ ไม่เป็นไร
โอ้ย ทำไมมันขึ้นไปตรงนู้นมันมีลายแบบนี้ งงเลย
เดี๋ยวเบอร์ดี้กดดันไปแต่หลุมแรกเลย
เกือบ เกือบไปแล้ว
แต่หลุมแรกเลยไม่ลงอ่ะ
เกือบเบียดธงออกไปแล้ว
เกือบกระโดดออกจากหลุม
เอ้ย ดีนะธง
เพราะถ้าเมื่อกี้ไม่มีธงนะผมว่ามันไม่ลงอ่ะ
เยี่ยม
โชคดีไป
โอ้ยเอาเก็บไป
การพัตเตอร์เป็นหมื่นนี่พัดอย่างนี้เหรอ
มันมีลายขวา เยี่ยมครับ อ่ะหลุมแรกประเดิมไปก่อนสองปอยต์ เรามาถึงหลุมแปดพาสามระยะหนึ่งร้อยหกสิบหลาแล้วนะครับ ตีมาสามคนออนสามคนนะครับ พี่ต๋องชิปมาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมาอย่างนี้ตลอดเลยโอ้ my god พี่ต๋องทำอะไรครับเนี่ยระเบิดทรายมา
ชิปมาพุ่งพุ่งมา
ระเบิดทรายมาเกือบดำนะแต่ก็ยังต้องพัดอยู่นะ เก่งจังเลย เดี๋ยวรอโปรตัวพัดเบอร์ดี้เหมือนกันนะครับ หลุมนี้เราวัดกัน เรียกว่าคนละกระบอกหมดเลยอะ ไปเป็นยังไงน้ำหนักดีไหม
ลง อุ้ย
อุ้ย
กะจะพุกอีกแล้ว
โอเค
ขึ้นไป ไป
อาร์ตเบาไปหน่อยมึง
เลี้ยวให้หน่อยอืมในระยะ
มาอาจจะสองนะ
พี่ต๋องเรา
ยก
เรามาดีลกันไหม
ไป
ผมว่าผม คุณผิดผมเป็นเป็นฟุตอ่ะ
อ้าวอ้าวผมถามพี่ว่าเอาไหมเอ้ย
นี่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  นี่เฮ้ย
ผมถามพี่กับผมเอาไหมถ้าไม่เอาก็ได้
คราวนี้ผมถามกลับไงคุณกระโต้งเอาไหม
ไม่ได้ดิอ่างั้นเอามาร์คเขาไม่เอา
ไม่ คุณโต้งกับผม
ตอนนี้เขาเขาเลยเลยจากคุณไปประมาณ
คุณโต้งยกไหม
ผมถือว่าผม
แล้ว
พี่ต๋องพัดก่อนสองคนนั้นยกก็ผมก็ยกไง
ให้โอกาสนั้นท่านแล้ว
มาดูสองคนนี้ ไอ้ยายแซน
อุ้ยเชี่ย
โบกี้เลย
โบกี้เฉยเลย
พี่ต๋อง
ทำไมอ่ะ
หนึ่งใช่ป่ะมึงได้หนึ่งอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่นำอยู่หนึ่ง
เป็นทางลง
โอ้ถ้าพี่ต๋องได้พานี่สุดยอดเลยนะระเบิดทรายมาแล้วกิน
แล้วกู on แต่เราสามคน on แต่ไม่พา
นี่ระเบิดทรายมากินหมดโอ้โห สุดสุด เฮ้ย
โอ้ย <laughs> เกือบหลุดเกือบหลุดสุดยอด หลุมสุดท้ายแล้วนะครับ หลุมเก้า หรือหลุมสิบแปดของเรา เราเล็งไปทางรถ รถกระบะ All New มั้งน่ะคันนั้นใช่ป่าวะ
เอานิ้วออกใหม่ค่ะ
อ๋อนิวออกใหม่
ตัดเลยค่ะ
ทำให้มันเก่าหน่อยดิ
เพราะอาร์ต
ไปขวาเลย
โอ้
อืม
ขวาแม่นาย
อื้อหือ
ไม่ติดเลย
ไปทางไหนอะมองไม่เห็น
นู่น
ขวาเหมือนกัน สวยครับดอเข้ามากลางแฟร์เวย์แล้ว ช็อตหนึ่งเราบานขวานะครับก็เลยแก้ไขมาอยู่หน้ากรีน
โอ้ลึก จึ๊บพอ
โอเค
เออ
ถือว่ายัง spin มีอยู่ครับ เอาครับเราต้อง save par ประมาณคันธงหนึ่ง ลายเนี่ยน่าจะซ้ายนิดนิดให้ซ้าย
ให้ซ้าย ซ้ายขอบ
ซ้ายขอบใช่ประมาณนั้นพัดธรรมดา
เนี่ยทางเอียงใส่ไปเลย ลง
ลงนิดนึง
ทางลงค่ะ
โอเค
แป๊บนึง
เมื่อความเห็นตรงกันก็โอเคครับ
นายคะ แรงไหม
เฮ้ยลงเปล่าโอ้โห
เฮียเกือบ
เสียวจริงๆ
เดี๋ยวนั่นเกิน
พัดเดียว
จูด
เสียวทั้งกวน
มาอีกแล้วคนนี้มาอีกแล้ว
อืม
ไปละมาละไปละ
ยังยัง
ลูกเลย
นี่มันต้องประณีตอย่างนี้
มันพาแบบ professional เลยนะเนี่ย
นี้ เฮ้ย
ตกลายอ่ะให้แล้วครับอันนั้นให้แล้ว แม่
อืมคุณโต้งนี่จากบู โต้งออกจากเบิร์ด
ก็หัวกินแล้วอ่ะ หางไม่รู้ดูอีกที
ประณีต
อุ้ย ลงข้างบ้านเลย
ประณีตสุดๆเอาโอเค
โบกี้อ่ะเสมอเป็นแพ้หลุมนี้วัดวา หลุมนี้วัดวานะครับเพราะว่าต่อครึ่งทั้งบนทั้งล่าง
โอเค
ตัวไม่มีผลแล้วแต่ว่า เออไม่มีผลอยู่ดีส่วนตัวมึงก็โดนกูอีกหนึ่งเป็นสอง เยี่ยมมากครับ ปิดท้ายได้สวยงาม ขอบคุณครับพี่ๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับแมตช์นี้สนุกมากประทับใจทั้งสองวันนะครับ
นึกว่าจะไม่รอด
เป็นไงครับท่าน
โอเคโอเควันนี้โอเคอยู่
สู้ๆสู้ๆนะ โอเค
วันนี้โอเค ไม่ไม่แบบเมื่อวานวันนี้ก็โดนโดนตีโดนแก้ไขได้พอได้พอได้
เอ้ย ถือว่าถือว่านี้ถือว่า
ตี
โหดมากนะ มึงโหดมาก ใช้ได้ใช้ได้
ถือว่าแบบแก้แก้เข้ามาแก้เข้ามา
โอเคครับ เราจบ
แต่รอบสุดท้ายได้โบเดียวไอ้ได้
ร็อก กอล์ฟที่ขอนแก่นที่ตรงนี้นะครับผม
เจอกันเมื่อไหร่
ก็ เจอกันอีกทีก็น่าจะปีหน้าหรือปลายปีดี
เอา
อ่า <laughs> จะมีล้างตาอะไรกันอีกหรือเปล่า
ถามอีกฝั่งหนึ่งก่อน
โอเค ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับผม